สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูทอดมันปลาครับ ทำได้ง่ายๆโดยใช้ปลากระป๋องนะครับ และวัตถุดิบไม่เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน อย่างแรกก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะครับ ตามด้วยเครื่องแกงเผ็ดนะครับ ใช้อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ ปลากระป๋องนะครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ผมก็ใช้อยู่ที่ สอง กระป๋อง ตามด้วยใบมะกรูดครับ ก็ใช้อยู่ที่ สาม ใบครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวครับ ก็ใช้อยู่ที่ สาม ฝักครับ ตามด้วยไข่ไก่ สอง ฟองครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปหั่นเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ ก็นำใบมะกรูดนะครับ มาเอาเส้นหลังออก แล้วก็พับหั่นแบบนี้นะครับ ตามด้วย ถั่วฝักยาวครับ เราก็จะหั่นบางๆนะครับ แบบนี้ครับ โอเคครับ เราก็หั่นวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เปิดปลากระป๋องใส่ลงไปได้เลยนะครับ สอง กระป๋องครับ ที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นครับ จากนั้นเราก็ขยำปลากระป๋องให้ละเอียดเลยนะครับ และเมื่อปลาเราละเอียดได้ที่แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงครับ จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันครับ ขยำเนื้อปลาและเครื่องแกงเข้าที่แล้วตามด้วยไข่ไก่ครับ สอง ฟองครับ ตอกลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ขยำให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ขยำไปสักพักแล้วนะครับ ทุกอย่างก็เข้ากันแล้วนะครับ ตามด้วยแป้งครับ ที่เราเตรียมไว้ครับ ในส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆไปดูรายละเอียดได้ครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อให้ ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็มีความเหนียวนะครับ เหนียวข้นนะครับ เมื่อเราใส่แป้งคลุกเคล้าจนได้ที่แล้วตามด้วย ใบมะกรูดหั่นซอยครับ แล้วก็ ถั่วฝักยาวครับ ที่เราหั่นทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ ผงปรุงรสครับสักนิดหน่อยครับ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ ตามด้วยน้ำปลาอีกสองช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็ขยำให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ครับ ไปแช่เย็นไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้รสชาติมันลงตัวแล้วก็เข้ากันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำไปแช่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ก่อนนะครับ ในตู้เย็นสัก ยี่สิบ นาทีครับ ได้แล้วนะครับ ยี่สิบ นาทีก็ พร้อมทอดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะในขั้นตอนต่อไปเลยครับ ตั้งกระทะแล้วจากนั้นก็เทน้ำมันลงไปได้เลยนะครับ ระดับไฟเราจะเปิดที่ระดับไฟแรงก่อนนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ขั้นตอนที่เรานำทอดมันลงไปทอดนะครับ เราก็จะปรับระดับไฟลงเป็นไฟกลางครับ หรือว่าไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำช้อนตัก ทอดมันปลาของเราขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนเขี่ยแบบนี้ได้เลยนะครับ พยายามให้มันบางๆนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดหนาไปก็กลัวจะข้างในไม่สุกนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ทอดแบบนี้เลยนะครับ ทอดเสร็จแล้วของเราก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็นำขึ้นไปพักน้ำมันไว้ได้เลยนะครับ ต่อด้วยเซตที่สองเลยครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆระดับไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าน้ำมันของเรามันก็ร้อนได้ที่อยู่แล้วนะครับ เซตที่สามก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็นำไปพักน้ำมันไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เซตที่สี่แล้วนะครับ ก็เป็นเซตสุดท้ายก็เหลือได้แค่สี่ชิ้นนะครับ สูตรทอดมันที่เราทำในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้หลายจานอยู่นะครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยครับ ก็ใครมีแตงกวาหรือว่ามีผักต่างๆที่ทานคู่กับทอดมันก็สามารถนำมาทานคู่กันได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ทอดมันปลาโดยการใช้ปลากระป๋องเราในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าหอมน่ารับประทานมากๆครับ ทำไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดใครอยากทานทอดมันปลาแบบเร่งด่วน ไม่มีเวลาออกไปซื้อปลานะครับ ก็ลองมาทำวิธีนี้ดูได้ครับ และหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ